สวัสดีครับท่านผู้ชม สำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะมาทำนะครับ หม้อแปลงนะครับตัว นะครับเป็นหม้อแปลง ของมิก นะครับมิกรุ่นนี้นะครับ คือหม้อแปลงเนี่ยมันไหม้นะสังเกตนี่พลาสติก เสียทรงเลยนะครับเนี่ย คือหม้อแปลงมันร้อนนะครับ คือหม้อแปลงมัน ไหม้ นะครับ ช็อต เลยเกิดความร้อนทำให้ พลาสติกละลาย เดี๋ยวจะมาแกะ เราจะแกะซ่อมกันนะครับ คือชุดนี้ ผมไปถามที่ร้านนะครับ เขาบอกขาย500กว่าบาทนะครับผมมองว่ามันแพงนะครับ ผมก็เลยว่าเดี๋ยว จะซ่อมเอานะครับ พอดีผมไปเจอ EQ นะครับเป็น EQ เก่าๆที่มันทิ้งแล้วนะครับ วงจรมันเสียหาย ผมก็ไปแกะเอาหม้อแปลงนี้มานะครับเนี่ย ไปแกะเอาหม้อแปลงของมันมา แต่ยังไม่ได้ลองเช็คดูนะครับว่าใช้ได้หรือเปล่า ผมก็ดูแค่ว่าไฟมันใช้กันได้ ก็แกะออกมานะครับ สำหรับมิกตัวนี้นะครับ ใช้ AC 220 ไฟเข้านะครับผ่านหม้อแปลง เนี่ยพอผ่านหม้อแปลงก็จะออกมาเป็น 18 โวลต์นะครับพอดีกันแค่ไอ้หม้อแปลงลูกที่ผมไปแกะมาเลย18 18 0 18นะครับ ตัวนี้จะเป็นหม้อแปลงมี center นะครับเป็น3สายนะครับ เป็นหม้อแปลง3สายนะครับ ก็ตรงกับ หม้อแปลงตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ใส่แต่ไม่รู้ว่ามันจะใส่ได้ป่ะนะครับให้ลองเทียบ เหมือนว่ามันจะใหญ่กว่ากัน ใหญ่กว่าไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมหาวิธีแปลง เดี๋ยวมาแกะกันเลยครับ ผ่านน็อตเลย โอ้ยแกนใหญ่กันเยอะเลย ตัวนี้ก็เคยเปลี่ยนมาแล้วนะครับเนี่ย เคยเปลี่ยนมาแล้วแต่ก็ยังไหม้อีก ไม่รู้วงจรข้างในตัวมิกมันเสียหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวทำที่ตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นหม้อแปลง AC นะครับเนี่ย จะไม่มีวงจร แปลงไฟไม่มีชุด Rectify นะครับ ก็ออกจากหม้อแปลง ก็จะเป็นไฟ 18 0 18 เลยนะครับ แล้วก็จะเข้าสายก็เข้าไปในตัวมิกเลย นะครับ ตัวนี้จะไม่มี Rectify มันจะเป็น AC 18 โวลต์นะครับ มันจะมีชุด Rectify ชุดแปลงไฟนะครับ Rectify Regulate อยู่ในตัวมิกนะครับ ตัวหม้อแปลงก็จะไม่ต้องมี Rectify อะไร มาลองหม้อแปลงลูกเล็กๆดูมั่งนะครับว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่า สีดำนี่ก็จะเป็นสายดินนะสายกาวนะครับ เสร็จแล้วก็จะเอาผ้าเทปพันนะครับกันช็อตนะ ทีนี้ก็จะเป็นสายสีแดง สายแดงคือเป็นสายไฟนะ ไฟ 18 โวลต์ เดี๋ยวนี้เป็น AC 18 โวลต์พอเข้าไปในวงจร Rectify นะครับ ผ่านการ Rectify ผ่าน C กรองกระแสนะครับก็จะได้ 24 โวลต์ 24 โวลต์ DC นะครับ เป็นกระแสตรงนะครับ แล้วก็มาเชื่อมใส่ตัวนี้เลย คือวงจรมิกเนี่ย มันจะมีพวก IC นะครับ IC ก็จะ ใช้ได้หรือเปล่า ลองเสียบไฟดูนะครับ ไฟติดแล้วนะครับ นี่ครับไฟ power นะครับ ไฟติดแล้วนะครับ เนี่ยจะเห็นไฟติดแล้วนะครับ ใช้ได้แล้วนะ ใช้ได้แล้วนะเนี่ยไฟติดแล้ว เดี๋ยวเอาเสียบ เข้าเครื่องขยายก็ใช้ได้แล้วเสียงก็ดังเลยนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามา รับชมนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม